สวัสดีครับผมบอลนะครับวันนี้นะจากช่อง เจพีที แทรกเตอร์ นะเราจะมาอัปเดตกันนะครับวันนี้เราถ่ายกันวันเสาร์ที่ 18เดือนอะไรวะ มิถุนายนนะครับปี 65 เนาะ พอดีช่วงนี้นะครับเราได้รถไถเข้ามาเยอะมากเลยนะจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่ารถไถเรามีอะไรบ้าง เนาะตอนนี้เดี๋ยวพาเข้าไปดูเลยนะครับว่ารถไถเราตอนนี้ครับมี ใช้คำว่าหลากหลายใช่ไหม หลากหลายมากเลยเนาะมีทั้ง ตัวเพลาเดียว2เพลา คูโบต้าอิเซกิมีหมดเลยนะครับมีหมดทุกรุ่นเลยนะเดี๋ยวพาไปดูกันเนาะเดี๋ยวค่อยๆเดินดูกัน นี่เราก็เดินดูไปเลยนะครับไปเดินดูบรรยากาศเนาะเอาสำหรับใครนะครับที่เพิ่งมาดูครั้งแรกนะครับในคลิปเราเนาะหลักๆก็คือ ถ้าเรานะครับมีขาย หลักๆก็คือเราจะ ไป turn รถลูกค้ามาซื้อรถใหม่เรานะครับแล้วเราก็จะมีรถมาส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งแล้วก็คือเราก็จะไป ประมูลมาขายนะครับแต่ว่าประมูลส่วนใหญ่จะเป็นอิเซกิเนี่ยนะครับรถใหม่ NT 540 NT 542อะไรประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะประมาณนี้เนาะ ไอ้สินค้าตัวแรกนะเดี๋ยวเราอัปเดตไปเรื่อยๆเลยนะครับเดินตามมาเลยเนาะ สินค้าตัวแรกเลยนะที่ของเข้านานแล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้ทำเรียบร้อยนะครับนั่นก็คือหนึ่งนั่นก็คือ ตัวเครื่องอัดฟาง เครื่องอัดฟางนะครับตัวนี้นะเป็นยี่ห้อคลาสนะครับปีประมาณ2005นะ มาคาน55นะตัวนี้ก็คือเรา จริงๆเราสร้างอะไหล่มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนะมีเฟืองมีอะไรพร้อมชัดเจนนะครับตอนนี้เหลือรอทำสีเนาะ ทำเสร็จแล้วเราน่าจะตั้งอยู่ประมาณ300,000ต้นๆนะครับ320,000เนาะ ถามว่าทำไมมันแพงกว่าเขานะครับเพราะว่า เอ้ยไม่ใช่สิ290,000เนาะเพราะว่าทำไมแพงกว่าเขาเพราะว่านะครับคือ ตัวเหล็กนะครับมันจะหนากว่าตัวอันรุ่นก่อนๆที่ราคาประมาณ200,000หรือแสนกว่าๆนะครับ รวมถึงปีพศนะครับตัวนี้มันเป็นปี2005นะถึง2008มันไม่ได้เก่านะครับประมาณ10ปีแต่ว่าถ้าเป็นตัวที่มันเริ่มต้นเนี่ยประมาณ ปี1996 1994ก็มีเนาะผมเคยทำคลิปตัวอย่างไว้แล้วเนาะถ้าใครไปดูก็ไปดูได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องอัดฟางนะครับที่ยอดนิยมในเมืองไทยเนาะ ต่อมาคันนี้ L45 นะครับ วันนี้ L45 นะเพิ่งได้มาเลยเมื่อวาน อันนี้เราเหลืออะไรบ้างเราเหลือ อันนี้คันนี้น่าจะต้อง อันนี้เพิ่งมาประเมินงานเลยนะครับนี่ สตาร์ทติดง่ายนะครับคันนี้กี่ชั่วโมงแล้วเปลี่ยนยางหน้ามา 3,700นี่ที่เราต้องเก็บแห้งให้นะครับก็จะเป็นรูปลักษณะของซีลใบดัน เนาะ ตรงนี้นะนี่เป็นรถนานะครับก็ คิดว่าคันนี้เราจะประเมินอยู่ว่าเราจะทำสีไหมเนาะได้รถมาจากชัยภูมิลูกค้าซื้อรถเราไปนะครับซื้อให้สีใครเราไปเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวก็ยังไม่ตั้งราคานะครับเดี๋ยวเราโชว์ให้ก่อนว่านี่ใบทันแท้ รถแท้นะครับ ถ้าจะตินิดนึงคันนี้ก็เป็นรถนาแหละครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวรถที่ผลิตในญี่ปุ่นนะไม่ใช่รถผลิตในไทยนะครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับ L4508 เนาะ เล่มมาแล้วนะครับคันนี้ก็เราคิดว่าเราทำเสร็จก็ได้ประมาณแสนปลายๆได้เนาะ ต้องเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับเก็บสีให้เก็บแห้ง ต่อมา คันนี้รถสาธิตไม่ได้ ดูคันนี้เลยครับ อันนี้ฟอร์ดนะครับ turn มาเหมือนกัน อันนี้ฟอร์ดมีเล่มนะเป็นฟอร์ด68นะครับฟอร์ด 5000 68อันนี้กำลังดูอยู่เลยเนาะเครื่องทีหนึ่ง นี่ล้างอยู่เลย นี่เครื่องที่หนึ่งนะ นี่นะครับ เครื่องที่หนึ่ง นี่ที่หนึ่งเนาะ จริงๆมาดูที่วงเดือนได้อีกอันหนึ่งนะครับว่าเป็น68หรือ77แต่ว่า มันดูยากแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูนี่ดีกว่าง่าย นี่วิธีการดูนะครับ เสื้อน่าจะเป็นตัวอื่นละนี่ดูตัว D1 ตัวนี้ครับดูเสื้อตัวนี้ ก็ได้นะ นี่ C7 เนี่ยครับC7 ก็เป็นปี 1967 ตัวนี้น่าจะเป็นตัว 68 นะครับแต่เสื้อเนี่ย มันเป็น D1 ก็เป็นไปได้ว่ามันจะเป็นตัวเสื้อตัว 77 แต่เวลาเราตีเข้ามาเนี่ยครับเราต้องตีจริงๆ 66 68 กับ 77 เราตีราคาไม่ต่างกันเยอะนะครับ เพราะมันแทบจะไม่ต่างกันเลยเนาะ แรงม้ามันต่างกันประมาณม้า2ตัวเองนะครับแต่ว่าตัว เสื้อเนี่ยเราถ้าเรามองแล้วเรามองว่าลักษณะเราตีว่าเราเจอตัวไหนเป็น68เราตีเป็น68ต่ำไปก่อนเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็น77ทั้งตัวเราก็ตีเป็น77เนาะแต่ว่าถ้ามีอันนึงอะไรอันนึงมันเป็น68เราตีเป็น68เลยนะครับ ต่อเลยต่อเลย ล้างต่อเลยอันนี้ก็จะ จริงๆผมดูก็ค่อนข้างเป็น68อยู่แล้วนะตัวฝากระจังหน้าตัวอะไร แล้วจุดอีกอันหนึ่งอะครับถ้าเป็นตัว 5,000 น่ะอันนี้ผมอนุญาตบอกท่อไอดีดูตรงนี้นะโทษกลับมาขึ้น เป็นท่อเหลี่ยม จริงตัวนี้ดีอยู่นะครับ ท่อเหลี่ยมนะครับนี่เห็นไหมเหลี่ยมเห็นความเหลี่ยมไหมครับถ้าเป็นผู้ตระกูล00จะเป็นท่อกลมแล้วนะครับแล้วจุดเทน้ำมันเครื่องเนี่ย จะเทด้านบนนะครับนี่ เนี่ยจุดเทน้ำมันเครื่องเนี่ยครับนี่ดูป้ายเลยนะครับเนี่ยฟอร์ด 5,000 เห็นไหมครับนี่ เห็นบอกเลยดิบอกเลยหมดเลยนะ นี่ บอกหมดเลยนะครับ โอเคไป ต่อมา มีคันหนึ่งคันนี้ก็จริงๆเราพร้อมขายเลยนะครับแต่ว่า เราขอเก็บ สีล้อให้นะแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เนาะก็คือตัวนี้นะครับ TL 27เอาลืมบอกไปฟอร์ดนะครับเราน่าจะขายอยู่ราวๆน่าจะเกือบ 200,000 มีเล่มนะครับคันนี้น่าจะเกือบ 200,000 เดี๋ยวเก็บให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต้องเก็บงานให้ด้วยเนาะ อันนี้นะครับก็ TL 2700นะเป็นเครื่องยูสุนะครับเครื่อง TL เนาะตัวนี้ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัว TL เนาะ เป็นเพลาเดียวนะครับไม่ได้เป็นตัว2เพลาเนาะเป็นตัว3สูบอันนี้เขาก็ติดกองเปียกมาให้เนาะรถสภาพสมบูรณ์มากนะครับสตาร์ทได้เลย คันนี้ก็น่าจะขายอยู่ประมาณ 40,000 ทำเสร็จแล้วขายอยู่ประมาณ 40,000 ต้นๆเนาะ 40,000 กลางๆ แล้วรอทำเสร็จก่อนนะครับ คันนี้อยู่ในฟาร์มวัวนะครับ อยู่ในฟาร์มวัว จะโดนกัดเหมือนกันแต่กัดไม่เหมือนนานะครับจะกัดเพราะว่าขี้วัวมันกัดนะครับ จะไม่เหมือนกันอันนี้เขาไว้ลากดันเนาะ สุดท้ายคันนี้ ยังสิเอาคันนี้ก่อน คันนี้เราตัดเข้ามานะครับ42แรง42แรงนะ NTS 42เนาะ อันนี้อยู่ประมาณ600หรือ700ชั่วโมงผมจำตัวเลขไม่ได้แต่ไม่ถึงพันนะครับ คันนี้ก็เอามาเดี๋ยวรอเก็บ สีกันสนิมนะครับคันนี้เป็นรถนาเนาะก็เดี๋ยวเก็บสีให้นะ แล้วก็คันนี้วิ่งน้อยนะครับวิ่งน้อยมาก คันนี้เราตั้งขายอยู่ราวๆ300,000ไม่ใช่300,000สิ390,000ถูกละ399,000 399,000เนาะคันนี้ เดี๋ยวจัดการให้นะครับก็รอเก็บสีอยู่นะ แล้วก็คันนี้นะครับกำลังทำเลย พ่นสีอยู่เลย คันนี้ TS 28 2810เป็นตัวยาวนะครับ มันเป็น3สูบนะแต่ว่า TS เนี่ยครับเครื่องกับ TL เนี่ยเครื่อง TL มันจะแรงกว่านะ จะปีใหม่กว่า นี่กำลังเก็บงานสีนะครับเก็บงานสีให้เนาะ อันนี้มาพร้อมบุ้งกีนะครับนี่บุ้งกี บุ้งกีน้อยพาไปดูบุ้งกีก่อน บุ้งกีน้อยนะครับนี่บุ้งกีน้อย อันนี้ก็ต้องปะผุใหม่นะครับปะผุใหม่หมดเลย นี่นะก็เป็นเราไป turn มานะครับเราเคย turn มาลูกค้าคนนี้เอา54เหมือนกันนะ ไปเอามาเนาะ นี่แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็มันจะมาพร้อมกับ slacker นะครับหรือว่าตัวตัดหญ้า จริงๆตัวมันใหญ่นะมันปั่นได้นะครับก็ถือว่าดีเนาะดู ใบมีดนะครับหัวเกียร์ใหญ่ ไม่มีอะไรครับตัวนี้เราก็น่าจะทำเสร็จขายอยู่ประมาณ แสนต้นๆเนาะเดี๋ยวขอประเมินอีกทีนึงนะครับว่าเราทำไปเท่าไหร่นะหลักๆก็คือเราหลักๆรถเราครับหลักๆคือถ้ามันเป็นสนิมเราอยากจะเก็บสีให้มันไม่เป็นสนิมนะครับ แค่นั้นเลยเนาะ ตัวนี้ก็จะมีตอนนี้ที่เรามีเอาเหลือตัวคันสุดท้ายคันนี้ J840 รถคันนี้รถนำเข้านะครับ อันนี้เก็บงานหมดทุกตัวละ รถนำเข้านะ อันนี้เราเอาเข้ามาเก็บนะครับพอดีฝนตกแล้วเราก็มาเช็คตัวเราเปลี่ยนไดให้ใหม่นะครับพอดีได เหมือนกับมีปัญหาเนาะเราเช็คไดให้ตอนนี้ก็ จริงๆแล้วพร้อมขายแล้วนะครับก็ถ้าใครทำพวกเกี่ยวกับโรงน้ำตาลเอาใบเสนอราคาเราไปได้นะซื้อน้ำตาลได้นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ 24 24เป็นกึ่งไฟฟ้านะครับ อันนี้ผมแจ้งไปเกียร์12เป็นเกียร์ ธรรมดาเกียร์16เป็นเกียร์ไฟฟ้าเกียร์24คือเกียร์กึ่งไฟฟ้า เนาะ ก็เดี๋ยวรอดูทีหนึ่ง ก็มีประมาณนี้นะครับหลักๆคันนี้อยู่ขายอยู่ประมาณ 800,000 นะประมาณ 820,000 840,000 ประมาณนี้นะครับอันนี้เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะเปลี่ยนยางให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใส่เทอร์โบใส่กล้องเปียกติดฟิล์มโอ้ทำหมดทุกอย่างเลยครับคันนี้เนาะ ตอนนี้เราก็จะอัปเดตสุดท้ายแล้วกันเนาะว่ามี เครื่องอัดฟางมีคูโบต้าเครื่องอัดฟางนี้อยู่ประมาณ 290,000 นะครับถึง 300,000 เครื่องอัด L คูต้า45เนี่ยเดี๋ยวเราทำสีให้เนี่ยเราน่าจะขายอยู่ประมาณ 200,000 เนาะได้อยู่ประมาณ 190,000 200,000 ส่วนคันนี้เราก็ขายอยู่ราคาเดียวกันนะครับมีเล่มทั้งคู่นะฟอร์ด 5,000 นะครับปี 68 อยู่ประมาณฟอร์ด 5,000 68 นะก็ประมาณ มีเล่มเนาะเราขายตัวเปล่าอยู่ประมาณ 190,000 นะครับ 200,000 เหมือนกัน รวมถึงตัวนี้นะครับ OTL เก็บงานให้นิดนึงหน่อยเก็บแห้งให้เนาะจะทำสีล้อให้ก็ขายประมาณ 40,000 ต้นๆนะครับ รวมถึงตัวนี้ 42 แรง รถคันนี้วิ่งไปไม่ถึง 1,000 ชั่วโมงนะครับน่าจะ700นะผมจำไม่ผิดพอดีเขาถอดแบตไปเนาะ ก็ราคาเราขายอยู่ที่ 390,000 99,000 400,000 ละกัน ตัวนี้ตัวสุดท้ายก็ TS 28นะครับติดบุ้งกี่พร้อมกับตัวตัดหญ้าเนี่ยเราขายอยู่ประมาณแสนต้นๆเนาะ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเนี่ยผมทิ้งเบอร์ไว้ได้เนาะ นะแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆเรารับเสร็จเราทยอยลงทีละคันทีละคันให้ดูเนาะสำหรับนี้เราขออัปเดตประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครสนใจก็บอกเราได้เลยนะครับตอนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย